สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องพลังงานที่อยู่รอบๆตัวเรานะคะ โดยเฉพาะพลังงานน้ำที่บางทีก็เรียกว่าถ่านหินสีขาว แล้วก็พลังงานความร้อนใต้พิภพ แล้วก็แน่นอนถ่านหิน เราจะอิงจากข้อมูลบทความต่างๆ ที่เราไปรวบรวมมานะคะ มาลองดูกันค่ะว่าแต่ละแบบมันดียังไง มีข้อจำกัดตรงไหน จะได้เข้าใจภาพรวมพลังงานที่เราใช้ใช้กันอยู่ให้ชัดขึ้นนะคะ เอาละค่ะ เริ่มเลยไหมคะ มาที่พลังงานน้ำกันก่อน จุดเด่นเลยคือเป็นพลังงานหมุนเวียน ใช้ทรัพยากรน้ำบ้านเราเอง แม่น้ำเขื่อน ไม่ต้องพึ่งเชื้อเพลิงนอกที่แบบราคาผันผวน แถมน้ำก็อยู่ในวัฏจักรธรรมชาติ ไม่มีหมดไปใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ตัวเขื่อนเองเนี่ยใช้งานได้นานมากนะ 50 ปี 100 ปี แล้วค่าดูแลรักษาจริง ๆ ก็ถือว่าไม่สูงมาก ทางไอรีนาเขาประเมินว่าเขื่อนเล็ก ๆ กลาง ๆ เนี่ย ค่าบำรุงต่อปีแค่ราวๆ 1-4%ของค่าสร้างเองนะครับ แถมเรายังบริหารจัดการให้ผลิตไฟตามความต้องการได้ค่อนข้างดี ขนาดก็มีหลากหลายตั้งแต่เล็กมาก ๆ แบบที่ Turbulent Hydro ทำ4คูณ3เมตรเอง ไปจนถึงใหญ่มหึมาอย่างเขื่อนซานเสียต้าปาที่จีนนู่นเลย แล้วก็ยังมีประโยชน์อื่น ๆ อีกนะ อย่างประมง การท่องเที่ยว อย่างเขื่อนรัชประภาเนี่ยปี 2016 ทำเงินท่องเที่ยวตั้ง 65 ล้าน ดึงคนมาเที่ยว 300,000 คน ยังไม่นับเรื่องช่วยชลประทาน หรือว่าป้องกันน้ำท่วมอีกนะครับ
โห ฟังดูดีมาก ๆ เลยค่ะ แต่เหมือนกับว่ากว่าจะได้มาก็ไม่ง่าย ค่าสร้างนี่แพงมาก อาจจะถึง 20,000 ล้านดอลลาร์เลยเหรอคะ แล้วก็ใช้เวลานานมาก ๆ ด้วยเป็น 10 ปีเลย
ใช่ครับ นานมาก
แถมงบยังบานปลายไปอีก เฉลี่ยตั้ง 30%ที่สำคัญคือข้อมูลจาก International Rivers บอกว่า พอสร้างเสร็จกลับผลิตไฟได้น้อยกว่าที่คาดไว้เฉลี่ยถึง 20%เลยเหรอคะ
ประเด็นนั้นสำคัญมากครับ แล้วที่น่าห่วงไม่แพ้กันเลย ก็คือผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ต่อคน การสร้างเขื่อนมันต้องแลกกับพื้นที่ป่าไม้ ระบบนิเวศในน้ำก็เปลี่ยนไปหมดเลย ปลา นกบางทีอาจจะหายไปเลยนะครับ พื้นที่เกษตรดีๆ ริมน้ำก็หายไปด้วย คือมีข้อมูลว่าพื้นที่ชุ่มน้ำโลกกว่าครึ่งหนึ่ง หายไปก็เพราะเขื่อนนี่แหละครับ แล้วเรื่องใหญ่เลยคือการเวนคืนที่ต้องมีคนย้ายออก ทาง World Commission on Dams เขาประเมินว่าอาจจะเยอะถึง 40-80 ล้านคนทั่วโลก ซึ่งค่าชดเชยก็มักจะไม่ค่อยเป็นธรรมเท่าไหร่ นี่ยังไม่นับความเสี่ยงเรื่องเขื่อนแตกนะ อย่างที่เคยเกิดที่เหอหนานปี 1975 อันนั้นคนเสียชีวิตเป็นหมื่นเป็นแสน หรือปัญหาโลกร้อนที่ทำให้แล้งจนเขื่อนไม่มีน้ำผลิตไฟอย่างที่เวเนซุเอลาหรือแคลิฟอร์เนียเคยเจอมา
อืม เข้าใจเลยค่ะ ผลกระทบก็หนักหน่วงเหมือนกันนะคะ ทีนี้ลองเปลี่ยนมาดูพลังงานจากใต้โลกเราบ้าง พลังงานความร้อนใต้พิภพ คือยิ่งเจาะลึกลงไปโลกเราก็ยิ่งร้อนขึ้น ประมาณ 25-30 องศาเซลเซียสต่อกิโลเมตรเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ความร้อนมันมาจากแกนโลกเลย ตั้งแต่ตอนโลกก่อตัว แล้วก็การสลายตัวของธาตุกัมมันตรังสีทำให้เกิดหินหนืดร้อนๆหรือแมกมาแล้วก็มีน้ำร้อนใต้ดิน กลายเป็นแหล่งพลังงาน ที่เราเห็นเป็นพวกบ่อน้ำร้อน น้ำพุร้อนนั่นแหละครับ บางที่ร้อนจัดๆถึง 370 องศาเซลเซียสเลย
โห ร้อนมาก
หลักๆ แล้วแหล่งที่เอามาใช้ได้ดีๆจะมีอยู่สัก 2-3 แบบนะครับ แบบแรกเลยคือแหล่งไอน้ำล้วนๆ อุณหภูมิสูงมาก 240 องศา อันนี้เอาไปหมุนกังหันได้เลย แบบนี้ดีสุดแต่ว่าหายากหน่อย อย่างที่ The Geysers ในอเมริกา แบบที่ 2 ที่เจอบ่อยกว่าคือแหล่งน้ำร้อน อุณหภูมิเกิน100 องศาขึ้นไป อันนี้ต้องใช้เทคโนโลยีช่วยดึงความร้อนออกมา อย่างที่เซโรเปรียโตในเม็กซิโก นอกจากนี้ก็มีแนวคิดเรื่องแหล่งหินร้อนแห้ง ที่ต้องอัดน้ำลงไปรับความร้อน อันนี้ยังท้าทายอยู่ ส่วนใหญ่จะเจอแหล่งพวกนี้ตามแนวรอยต่อของแผ่นเปลือกโลกครับ
ข้อดีที่ชัดๆเลยคือ ค่อนข้างสะอาดใช่ไหมคะ ปล่อยมลพิษน้อย เป็นพลังงานหมุนเวียนที่อยู่กับโลกไปอีกนานมากๆ แล้วก็ผลิตไฟได้ค่อนข้างนิ่ง ไม่เหมือนลมแดดที่ต้องรอฟ้าฝน
ใช่ครับ แต่ข้อจำกัดก็มีไม่น้อยเหมือนกัน อย่างแรกเลยคือ ไม่ใช่ทุกที่จะมีแหล่งพลังงานแบบนี้ แล้วการจะเจาะลงไปลึกๆ ในที่ร้อนจัดๆเนี่ย ต้นทุนสูงมากแล้วก็ยากทางเทคนิคด้วย หินมันเปลี่ยนสภาพไปหมด ต้องใช้นวัตกรรมใหม่ๆ มาช่วย ซึ่งก็มีการคุยกันเยอะนะครับ ในเวทีหรือฟอรัมต่างๆ การอัดน้ำลงไปบางทีก็อาจจะทำให้เกิดแผ่นดินไหวเล็กๆ หรือแผ่นดินทรุดได้ น้ำร้อนที่เอาขึ้นมาก็อาจจะมีสารปนเปื้อน อย่างสารหนู ปรอทอะไรพวกนี้ บางแหล่งอย่างในตุรกีก็ปล่อย CO2 ที่ละลายในน้ำออกมาเยอะเหมือนกันนะครับ แถมยังต้องแข่งเรื่องราคากับพวกโซล่าหรือลมบวกแบตเตอรี่ที่มาถูกลงเรื่อยๆ แม้พวกบริษัทน้ำมันจะเก่งเรื่องขุดเจาะนะ แต่ก็ยังไม่ค่อยลงมาเล่นตลาดนี้เต็มที่ แต่ก็มีความหวังกับเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับ อย่างระบบ EGS ที่บริษัท Fervo Energy กำลังทำอยู่ เพื่อให้ใช้พลังงานนี้ได้ในพื้นที่ที่หลากหลายขึ้น
โอเคค่ะ เห็นภาพความร้อนใต้พิภพแล้ว ทีนี้ขอแตะเรื่องถ่านหินสั้นๆ หน่อยนะคะ เพื่อให้เห็นภาพเปรียบเทียบกัน จากเอกสารเรื่องสกปรกของถ่านหิน บอกว่าถ่านหินเนี่ยยังเป็นแหล่งผลิตไฟฟ้าหลักของโลกอยู่ถึง 41%แต่ก็ปล่อย CO2 จากภาคพลังงานไปตั้ง 72%เลย
ครับ ประเด็นหลักของถ่านหินก็คือเรื่องมลพิษเลยครับ ตั้งแต่ขุดขนส่ง ยันตอนเผาเลย ทั้งอากาศเสียน้ำเสีย มันกระทบสุขภาพคนรุนแรงมาก มีตัวเลขว่าคนเสียชีวิตก่อนวัยอันควรทั่วโลก ปีละ 350,000 คนเลยนะ จากโรคทางเดินหายใจ หัวใจ มะเร็ง แล้วก็ทำลายสิ่งแวดล้อมหนักมาก ทั้งป่าไม้ ดิน แหล่งน้ำปนเปื้อนโลหะหนัก ฝนกรด ถือเป็นตัวการใหญ่ของโลกร้อนเลยครับ ถ้าเทียบกันต่อหน่วยพลังงานแล้ว อัตราการเสียชีวิตสูงกว่าลมหรือแสงอาทิตย์เยอะมากครับ
สรุปแล้วพลังงานน้ำดูเหมือนจะให้พลังงานได้เยอะ ปรับเปลี่ยนได้ดี แต่ก็ต้องแลกกับต้นทุนด้านสิ่งแวดล้อมสังคมที่สูงมากๆ ส่วนพลังงานความร้อนใต้พิภพก็สะอาดดี มีศักยภาพ แต่ก็ติดเรื่องพื้นที่เทคนิคแล้วก็ต้นทุน ส่วนถ่านหิน แม้จะใช้กันเยอะแต่ผลกระทบก็หนักจริงๆ การได้ข้อมูลรอบด้านแบบนี้ก็ช่วยให้เรามองภาพรวมเรื่องพลังงานในอนาคตได้ดีขึ้นนะคะ
จริงครับ การเปลี่ยนผ่านพลังงานมันซับซ้อนนะ ต้องชั่งน้ำหนักหลายด้าน แม้ว่าตอนนี้พลังงานใหม่อย่างแสงอาทิตย์กับลมจะดูมาแรงมาก แต่การเข้าใจข้อดีข้อเสียของพลังงานแบบอื่นๆ ทั้งที่ใช้อยู่เดิมอย่างพลังงานน้ำหรือที่กำลังพัฒนาอย่างความร้อนใต้พิภพเนี่ย ก็ยังจำเป็นอยู่ครับ ข้อคิดทิ้งท้ายที่น่าสนใจก็คือ ลองนึกภาพตามนะครับว่า ถ้าวันหนึ่งเนี่ยเทคโนโลยีการขุดเจาะมันล้ำหน้าไปกว่านี้มากๆ หรือว่าเทคโนโลยีการดักจับแล้วก็กักเก็บคาร์บอน หรือ CCS มันเก่งขึ้นมากๆ มันจะเปลี่ยนโจทย์ความคุ้มค่าของพลังงานความร้อนใต้พิภพได้ไหม หรือกระทั่ง ทำให้ถ่านหินกลายเป็นพลังงานที่สะอาดพอจะยอมรับได้ในอนาคตหรือเปล่า อันนี้น่าเก็บไปคิดต่อกันครับ